สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคน รวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดจะมาสอนวิธีตั้งค่าบัญชีนะคะของเว็บ MMS นะคะส่วนใครอยากรู้ว่ามีวิธีการตั้งค่าบัญชีอย่างไร ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะและก่อนอื่นจะไปนะคะตั้งค่านะคะสำหรับสมาชิกที่สมัครนะคะแพลตฟอร์ม MMS ผ่านเท่านั้นนะคะสำหรับคนที่สมัครผ่านเท่านั้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาได้ปิดรับสมัครที่ประเทศไทยแล้วนะคะ ถ้าใครจะสมัครต้องทำการซื้อไว้การ์ดแล้วก็ทำการสมัครนะคะ ซึ่งไม่ฟรีนะคะ ต้องเสียเงินแล้วนะส่วนสมาชิกคนไหนที่สมัครผ่านไปแล้วนะคะ ให้สมาชิกล็อกอินเข้าสู่ระบบนะคะ จากนั้นนะให้สมาชิกกดไปที่ตรงนี้นะคะ ตรงสามเหลี่ยมที่อยู่ข้างๆชื่อของเรานะคะ จากนั้นให้กดตรงนี้นะคะ User Profile นี่นะคะหลังจากกดเข้าไปแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ตรงนี้แอดไม่แน่ใจว่าจะขึ้นชื่อหรือเปล่านะคะ ตรงนี้เป็นชื่อนามสกุลนะคะของเรานะ ตรงนี้ก็คือเลขบัญชี 13 ตัวนะคะ ของบัตรประชาชนของเรานะ ตรงนี้เป็นที่อยู่ตรงนี้นะคะ ให้ตั้งค่าตามบัตรประชาชนนะคะ ตรงนี้รหัสไปรษณีย์นะคะรหัสไปรษณีย์ที่ตามบัตรประชาชนของเรานะคะ ส่วนตรงนี้เป็นเบอร์โทรนะคะ ข้อมูลทั้งหมดนะคะ ที่สมาชิกตั้งค่าให้ตั้งตรงตอนที่เราสมัครนะคะ ให้ตั้งตรงกันนะ ในส่วนตรงนี้นะคะ กับที่เราสมัครเข้าไปนะ ตรงนี้นะคะ ให้ใส่อีเมลของเรานะคะ หรือจะเป็น Gmail ก็ได้นะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ให้เป็น Gmail จริงหรืออีเมลจริงที่ใช้งานจริงนะ ส่วนตรงนี้เป็นวันเดือนปีเกิดของเรานะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็ให้ใส่เครื่องหมายขีดนะ ก็คือขีดธรรมดานะคะ เพราะว่าตอนแรกๆนะคะ ที่แอดสมัครตรงนี้เขาจะให้ใส่เลขบัญชีธนาคารใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เขาปรับเปลี่ยนใหม่แล้วก็คือจะโอนเงินให้เราแบบว่าเข้ากระเป๋านะคะ เข้ากระเป๋าแล้วเราก็ ต้องทำการ ถอนอีกทีหนึ่งแล้วค่อยไปแปลงเป็นเงินนะคะเข้าธนาคารของเรานะ ในส่วนตรงนี้แอดยังไม่พูดถึงนะคะ เพราะว่ายังเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ ทางแพลตฟอร์มเขายังดำเนินการยังไม่เสร็จสิ้นนะคะ คลิปนี้แอดก็เลยจะสอนสมาชิกตั้งค่านะคะ พอคร่าวๆก่อนนะคะ ตรงนี้ก็ขีด ใส่ขีดเฉยๆนะคะ ตามในภาพเลยนะคะ แบบนี้นะ ส่วนตรงนี้ก็ไม่ต้องใส่อะไรนะคะ ขึ้นธนาคารอะไรมาก็ไม่ต้องใส่นะคะ ที่สำคัญก็คือตรงนี้นะคะ ตรงนี้ที่เราต้องกรอกนะคะ แล้วก็อีเมลที่ใช้งานได้จริงนะ พอเผื่อว่าอนาคตนะคะ ถ้า เรา เวลาจะถอนอะไรเผื่อเขาให้ยืนยันตัวตนทางอีเมลนะคะ เราก็ใส่ให้เป็นอีเมลที่เราใช้งานจริงนะคะ เมื่อใส่ข้อมูลหมดแล้วนะคะ ก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะ พอเรากดเสร็จแล้วนะ ก็จะเด้งขึ้นมาว่าเราแก้ไขข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ สมาชิกที่สมัครผ่านแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดยืมแต้มกันนะคะ สำหรับการยืมแต้มนะคะ แอดก็ได้สอนไปในคลิปที่แล้วนะคะ สามารถ ย้อนดูคลิปเก่าๆของแอดได้นะคะ แต้มที่เรายืมนะคะ ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ แต้มของเราเอาไว้ทำอะไรนะคะ แต้มของเรา ก็เอาไว้เติมเงินนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นผังหนึ่งนะคะ ผังหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นผังสองนะคะ ค่าใช้จ่ายก็จะต่างกันนะคะ นี่ก็จะเป็นผังสามนะคะ ถ้าตรงนี้หรือผังหนึ่งผังสองผังสามในส่วนใดก็ตามนะคะ ถ้ามันขึ้นมาเป็นสีแดง สีฟ้า สีเหลืองนะคะ เราก็กดเติมนะคะ อันนี้สีฟ้าแอดจะกดเติมให้ดูนะคะ มันก็จะเด้งนะคะ ยอดเงินให้เรานะคะ ก็จะเด้งยอดเงินขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็แค่กด confirm แค่นั้นนะคะ วิธีเติมแต้มนะ กด confirm แล้วก็ตกลงนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ให้เรา refresh นะคะ กด refresh หนึ่งครั้ง มันก็จะกลายเป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวแบบนี้ก็คือเราไม่ต้องทำอะไรนะคะ ก็คือปกติทุกอย่างนะคะ ไม่ต้องทำอะไรนะ อันนี้ของแอดนะคะ ผังที่3นะของแอดขึ้น เป็นสีแดงนะคะ แต่ว่าแต้มของแอดไม่พอนะคะ แอดต้องรอรายได้จากระบบก่อนนะคะ แอดต้องรอก่อนนะคะ เพราะว่าแต้มไม่พอ นะคะ สองช่องนี้นี่ก็ประมาณ 5,000 นะคะ แอดก็ต้องรอรายได้จากระบบก่อนนะคะ ค่อยเติมนะคะ สำหรับนะคะ เว็บนี้นะคะ MMS นะคะเป็นแพลตฟอร์มทำเงินอัจฉริยะนะคะ ก็คือการทำงานแบบทำเงินแบบ auto bot นั่นเองนะคะ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรนะคะ เพียงแต่ว่า ในแต่ละเดือนหรือว่าในแต่ละอาทิตย์นะคะ เราก็เข้ามาดูสักหน่อยนะคะว่า แผนผังของเรานะคะ ตรงนี้มันขึ้นสีอะไรนะคะ ถ้าขึ้นสีแดงนะคะ ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าขึ้นสีเขียวนะคะ ก็ปกติไม่ต้องทำอะไรนะ แต่ถ้าเป็นสีแดงเราต้องทำการกดเติมแต้มเข้าไปนะคะ เพื่อให้มันเป็นสีเขียวนะ ต่อไปก็ทางระบบเขาก็จะรัน อัตโนมัตินะคะ หลัง 15 เดือนนะคะ เราถึงจะมีรายได้นะ สมาชิกที่สมัครเข้ามาใหม่ ก็อย่าเพิ่งใจร้อนกันนะคะ ว่ายังไม่ได้เงินนะ เราต้องรอนะคะ รอให้ทางระบบกลไกมันทำงานอัตโนมัติของมันเองนะคะ 15 เดือนแป๊บเดียวนะคะ แต่เราหลังจาก 15 เดือนนะคะ เราก็จะมีรายได้ไปตลอดนะคะ สมาชิกที่เข้ามาใหม่นะ ก็ ขออภัยนะคะ สมาชิกที่สมัครผ่านแล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปตั้งค่าโปรไฟล์ให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะให้สมัครสมาชิกนะคะ ให้สมัครนะคะ กระเป๋า Trust Wallet ด้วยนะคะ สมาชิก กระเป๋าตรงนี้เอาไว้ทำอะไร เอาไว้เพื่อรับเงินนั่นเองนะคะ ก็คือให้สมัครไว้เผื่อๆนะคะ เพราะว่าอนาคตเขาอาจจะโอนเงินโอนแต้มให้เราทางนี้นะคะ เดี๋ยวความคืบหน้าเป็นยังไงแอดจะทำคลิปให้สมาชิกดูอีกทีหนึ่งนะ แต่ตอนนี้ก็คือให้สมาชิกทำการตั้งค่าโปรไฟล์ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ตั้งค่าโปรไฟล์ของตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะคะ โอเคค่ะ สมาชิกคนไหนนะที่มีคำถาม ก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะคะ สำหรับสมาชิกที่สมัครไว้แล้วก็ทำผ่านเท่านั้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาปิดรับสมัครในไทยแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ